นายสุเทพเทือกสุบรรณที่เป็นแกนนำผู้ชุมนุมได้ยึดสถานที่ในบริเวณกระทรวงการคลังโดยนายสุเทพนั้นก็ยืนยันนะคะว่าในคืนนี้ค่ะจะใช้พื้นที่บริเวณสำนักงบประมาณในกระทรวงการคลังนั้นเป็นสถานที่พักค้างคืนจนกว่าจะมีความเคลื่อนไหวเป็นอย่างอื่นนะคะและมีผู้ชุมนุมจากส่วนอื่นๆนั้นเดินทางมาที่บริเวณถนนอารีสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเราจะไปที่คุณวิริศหุ่นเจริญรายงานจากบริเวณกระทรวงการคลังค่ะคุณวิริศคะ
ครับคุณปวินามัยครับนอกจากนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณยังบอกอีกนะครับว่าหลังจากที่สามารถยึดอำนาจจากระบอบทักษิณได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีแนวคิดในการก่อตั้งสภาปฏิรูปการเมืองขึ้นมาครับ บรรยากาศที่กระทรวงการคลังซอยอารีสัมพันธ์ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับก็มีประชาชนเดินทางมาร่วมชุมนุมกันอย่างหนาแน่นนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบสามจุดนะครับที่มีการเคลื่อนไหวในวันนี้ ผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นได้เข้าไปอยู่ในส่วนของอาคารกระทรวงการคลังรวมถึงสำนักงบประมาณนะครับซึ่งภายในอาคารเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจำกัดพื้นที่ให้ผู้ชุมนุมอยู่บริเวณภายในสวนหย่อมนะครับบริเวณด้านหน้ารวมถึงบริเวณของห้องโถงของสำนักงบประมาณนะครับ โดยในช่วงเย็นที่ผ่านมานายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับก็ได้แถลงจุดยืนของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับว่าเป็นการยึดอำนาจสำเร็จโดยประชาชนหลังจากนี้จะนำการยึดอำนาจจากระบอบทักษิณนะครับและหลังจากนั้นก็จะมีการจัดตั้งสภาปฏิรูปการเมืองขึ้นมาซึ่งจะประกอบไปด้วยหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับนายสุเทพบอกว่าจะยังคงใช้พื้นที่ของกระทรวงการคลังรวมถึงพื้นที่ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับในการพักค้างคืนนะครับจนกว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างอื่นอีกนะครับและก็มั่นใจว่าจะสามารถจัดการกับระบอบทักษิณได้ภายในสามวันนะครับ